สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะสี่ประตูยกสูงหล่อๆดุๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้แต่งสวยแต่งหล่อไม่เคยแต่งซิ่งครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งาน Mazda BT ห้าสิบ นะครับ Pro ปี สองพันสิบสาม ครับ เครื่อง สองจุดสอง ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใส่ล้อใส่แม็กมางามๆนะครับ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ แต่งหล่อเพียงเท่านั้นนะครับ สี่ประตูนะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตูปี สองพันสิบสาม ดูแลศูนย์มาดีมากๆนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ฝาครอบท้ายกระบะท้ายมาแล้วนะครับ นี่เลยครับ ล้องามๆสภาพดีๆนะครับ คันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะเลยครับ ใครอยากได้ใช้งานจะสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาท มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รถสวยคัดเช็คเรียบร้อยผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย โดยประมาณ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ ดูแลมาดีเลยครับ คันนี้เบาะดำด้ายแดง งามๆครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถโดยรวมสวยครบจบดูแลดีประวัติชัดประวัติศูนย์ครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ คันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็หล่อๆเลยครับกับทรงแบบนี้นะครับ เป็น สี่ ประตูนะครับ คันนี้ได้ สี่ ประตูนะครับ ไม่ใช่แคปนะครับ ราคา สี่ ประตูนะครับ ขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ใครสนใจเข้าใจกำลังหากระบะ สี่ ประตูนี่เลยครับ จัดไป ดำดุหล่อๆครับ ไม่เคยบรรทุกหนัก ไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำแต่อย่างใดครับ รถคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยจากที่แจ้งนะครับ ไมล์ตึงเลยนะครับ สามแสนสี่หมื่น กิโลเมตร แต่เจ้าของเขาดูแลศูนย์ดีมากๆนะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจอยากได้กระบะสี่ประตูหล่อๆนะครับ กับ Mazda บี ที นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มีคนใช้เยอะนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ท่านจะเป็นคนแรกนะครับ มีคนใช้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจเข้าใจก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ กระบะสี่ประตูแบบนี้นะครับ ทรงสวยสภาพดีประวัติชัด เอาไปใช้งานนะครับ ผ่อนประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับราคาโปรโมชั่น สี่ประตูสวยๆเลยครับคันนี้